สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมะนาจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาปลูกต้นออมนาคนะคะ ต้นออมนาคไม้มีเสน่ห์นะคะ แต่มักจะถูกหลงลืม หลายๆคนอาจจะลืมน้องไปเลยนะคะ ถึงความสวยความมีเสน่ห์ของเขานะคะ เพราะว่าเราก็มัวไปวิ่งตามกระแสกันอยู่เนอะ แต่ว่าเนี่ยพอมะนาเองก็เป็นคนนึงนะคะ ที่ปลูกแบบไม่ได้สนใจแล้วก็ปล่อยปละละเลย แต่ว่าน้องก็ยังสวยงามให้อยู่ตลอดเวเลยนะ วันนี้นะคะมะนาจะชวนเพื่อนๆนะคะ กลับมานะคะ ดูต้นออมนาคที่เราปลูกกันนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้นออมนาคเขาเป็นไม้ที่แบบว่ามีเสน่ห์มากเลยนะเพื่อนๆ เอ่อ ถ้าที่มะนาเลี้ยงอยู่นะคะ เราจะสังเกตว่าในแต่ละหนึ่งต้นเนี่ยเขาจะมีความสวยงามของใบที่แตกต่างมากๆเลย อันนี้มะนาตัดมาจากต้นเดียวกอเดียวกันนะคะ ที่เขาแยก แยกแบบว่าแตกยอดออกมาเนี่ย เพื่อนๆเห็นความสวยของเขาไหม เขามีความสวยที่แบบหลากหลายมากๆเลยอะค่ะ แล้วก็วันนี้มะนาตัดออกมายอดนะคะ ออกมาประมาณสี่ยอด สี่ยอดเพื่อที่จะเอามาปลูกลงกระถางมะนาอยากให้เขาอยู่ในแบบว่าในกระถางเล็กๆ เลี้ยงแบบว่าเป็นฟอร์มกออยู่ด้วยกันแบบ เอ่อ มีความแบบสวยงามที่หลากหลายอยู่ด้วยกันในในกระถางเดียวกันมะนาก็เลยตัดออกมาแล้วก็จะมาปลูกต้นออมนาค แบบฟอร์มกอนะคะ ให้เพื่อนๆดูว่าเวลาเราเลี้ยงเขาเป็นพุ่มอ่ะ เขาเป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งเลยนะ ที่แบบว่ามีความสวยงามมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆมีออมนาคนะคะ ลองกลับไปดูน้องนะ เนี่ยเวลาเขาออกยอดเพื่อนๆจะเห็นนะคะ ลักษณะสีของใบเนี่ยเขาก็จะมีบางใบที่สีเหมือนแบบสีนาคอะค่ะ สีของนาคเลยนะ แล้วก็บางใบก็จะเป็นแบบนี้ บางใบก็จะเขียวแบบนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ยความสวยงามของออมนาคคือแบบนี้เลยนะคะ ยังไงแล้วเรามาปลูกต้นออมนาคเพิ่มมูลค่าให้กับเขากันดีกว่านะคะ อ่ะ เรามาปลูกพร้อมๆกันเลยจ้า วันนี้นะคะมะนาจะใช้เป็นกระถางแล้วก็รองก้นกระถางด้วย ตัวกากมะพร้าวนะคะ ที่ผ่านการแช่น้ำแล้วนะคะ รองไว้ที่ก้นกระถางประมาณเศษหนึ่งส่วนสามของกระถางก่อนนะ แล้วก็มะนาก็จะเลือก เพราะว่าวันนี้ตัดมาเนี่ยมันก็จะมีต้นอยู่ประมาณสองระดับ ก็คือต้นที่เขาสูงหน่อยกับต้นที่เขาแบบว่าต่ำหน่อยอะไรเงี้ย มะนาก็จะวางแบบสองระดับก็คืออันแรกก็คือจะใส่ลงไปก่อนสามกิ่ง เพราะว่ามันมีอยู่สองกิ่งที่เขาแบบสั้นกว่าค่ะ เดี๋ยวมะนาจะวางไว้ด้านบนอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเราเอาอันนี้วางลงไปก่อนนะ วางไปประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่วัสดุปลูกลงไปก่อนนะคะ ส่วนหนึ่งนะ วัสดุปลูกที่มะนาวใช้นะคะ เป็นขุยมะพร้าว กาบมะพร้าวนะคะ แล้วก็เพอร์ไลท์ผสมกันนะจ๊ะ อันนี้อ่ะใส่ไปก่อนส่วน หนึ่ง แล้วแต่เลยนะคะ เพื่อนๆจัดระเบียบเอาตาม ตามความชอบของตัวเองเลยนะว่า เอ่อ จะให้เขาสวยงามขนาดไหน เพราะว่ามะนาวจะเลี้ยงให้เขาเป็นฟอร์มกอในกระถางเดียวกันนะคะ ก็เลยจะต้อง จัดระเบียบความสวยเขานิดนึง เพราะว่ากิ่งที่เอามามันไม่เสมอ มันไม่เท่ากัน พอใส่ชั้นแรกไปแล้ว สามกิ่งแรกแล้ว อันนี้ก็จะมาวางกิ่งเล็กไว้ข้างบนนะ อีกชั้นหนึ่ง มะนาวเอาน้องลงกระถางเรียบร้อย แล้วก็เอาเขาไปทำความสะอาดรดน้ำให้เขาแล้วนะคะ นี่เป็นไงบ้าง สวยเพิ่มมูลค่า น้องดูแพงขึ้นมาเลยนะจ๊ะ สำหรับออมนาคกระถางนี้นะคะ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะคะว่าที่ปลูกต้นออมนาคนะ เวลาเขาออกเกิดยอดมาใหม่ๆอะค่ะ เขาค่อนข้างจะโตเร็วนะ ตัดแล้วก็เอามา แยกรวมลงในกระถางใหม่เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ต้นไม้ที่มีความสวยงาม เอาไว้ประดับบ้านเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งกระถางเลยนะ เพิ่มมูลค่าเพิ่มค่าตัวให้น้องได้แบบง่ายๆเลยนะคะ ด้วยการจับเขามารวมกันแบบนี้นะ ก็ได้ต้นไม้ที่มีเสน่ห์เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งกระถางแล้วนะคะ สำหรับต้นออมนาคกระถางนี้ ต้นออมนาคเป็นต้นไม้ที่มีเสน่ห์ ยังไงแล้วนะคะ ลองนะคะ กลับมาดูต้นไม้ที่บ้านของเรานะ ต้นไหนที่เราจะดูแลเขา แล้วก็เอาเขามาเพิ่มมูลค่านะคะ เพิ่มค่าตัวให้เขาได้นะ จากต้นไม้ในบ้านเนี่ยแหละ อย่าลืมต้นนี้เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นออมนาคจ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปของมะนาวนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะ สวัสดีจ้า น้องสวย